เรื่องหวย บอกไปแล้วนะครับเมื่อวานนี้ผมพูดไปแล้วนะครับเรื่องหวยสิบสองล้านนะครับมีมาขึ้นเก้าสิบแปดใบแล้วนะครับ มีมาขึ้นเก้าสิบแปดใบและไม่มีลายเซ็นด้วยนะครับไม่มีลายเซ็นการจองนะครับ นะครับ ทางคุณรัตนาเขาทราบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไอ้หวยสองใบที่อ้างว่ามีการเซ็นจอง จบครับ ข้อเท็จจริงเบื้องต้นเป็นอันจบตรงนี้ก่อน นะครับข้อเท็จจริงเรื่องต้นของหวยเป็นอันจบตรงนี้ก่อน ผมได้ผมอาจจะเข้าไปสอบถามทางเจ้าที่ตำรวจว่าจะเอาไงกับเรื่องนี้ ในเมื่อข้อเท็จจริงไม่เป็นไปตามที่ผู้กล่าวหา ผู้ร้องทุกข์ นะครับได้พูดเอาไว้ว่ามีการจองหวยถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบ นะครับ นะนะครับและมีการลงชื่อจองไว้ทั้งสองใบปรากฏว่าใบที่เก้าสิบแปด หนึ่งถึงเก้าสิบแปดไม่มีลายเซ็นการจอง นะครับไม่มีลายเซ็นการจองครับเพราะฉะนั้นใบสุดท้ายอนุมานได้เลยครับว่าไม่มีลายเซ็น และไม่ใช่เบอร์เดียวกันกับที่คุณอ้างว่าจองไว้ ผมถามทนายรัชพลไม่ใช่ถามทนายรัชพลผู้ผิด ผมได้ให้คน ไปสอบถามทนายรัชพลแล้วนะครับ ทุกท่านครับ พี่รัชพลไม่ได้รับทำเป็นคดีเป็นทนายความในคดีนี้นะครับทุกท่าน มีการยืนยันมาจากคนที่ไปถามแล้วนะครับพี่รัชพลไม่ได้รับเป็นทนายความ ในคดีหวยสิบสองล้านสกลนครนะครับ พี่รัชพลเพียงแต่รับมอบเป็นธุระในการไปเร่งรัดตรวจสอบ นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจคุณรัชพลผิดนะครับคุณรัชพลพี่รัชพลไม่ได้รับเป็นทนายความในคดีหวยสิบสองล้านนะครับ นะครับเพียงแต่เป็นธุระในการพาคนแจ้งไปกองปราบเพื่อไปเร่งรัดให้กองปราบทำการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง โอ้ละพ่อครับงานนี้ นะครับ อ่านะครับยุ่งแล้วครับคุณออยบอกยุ่งแล้วงานนี้ครับ นะครับในเมื่อคุณอ้างว่าอ่ะคิดอ่ะถูกไหมครับทุกท่านผมพูดผิดไหมอาจจะก่อนจะปิดท้ายนะ คุณอ้างว่าซื้อสองใบ เซ็นชื่อจอง แจงชื่อจองไว้เลยถูกต้องไหมครับ และอ้างว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งมีเก้าสิบเก้าใบ มาขึ้นแล้วเก้าสิบแปดใบ ไม่มีชื่อชื่อจองลงชื่อของคนจองไว้เลย เพราะฉะนั้นอีกใบหนึ่งที่เหลืออยู่ นะครับอีกใบหนึ่งที่เหลืออยู่ ก็แสดงว่าไม่ใช่แน่นอน ไม่ใช่แน่นอนข้อสันนิษฐานของผมคืออะไรครับ นะครับข้อสันนิษฐานผมคืออะไรครับใบที่เขาเซ็นจองชื่อสองใบที่อ้างว่าถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ถูกรางวัล ไม่ถูกรางวัลแน่นอนครับ และวันนั้นพี่คนหนึ่งบอกว่าให้ไปตรวจต้นขั้วใบที่เก้าสิบแปดเลยครับว่าที่มาขึ้นถูกรางวัลที่หนึ่งนั้นเป็นต้นขั้วของยี่ปัวจังหวัดอะไร ถ้าไม่ใช่จังหวัดสกลนครจบครับ